พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะวันนี้เราจะมาทำนายดวงรายสัปดาห์นะคะวันที่7นะคะถึง19พฤศจิกายนนะคะก็คือรวบ2อาทิตย์เลยเนาะเราจะมาดูนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธและวันพฤหัสนะเราจะมาเริ่มของคนที่เกิดวันพุธก่อนนะคะ การงานของคนที่เกิดวันพุธในรอบสัปดาห์นี้นะคะ7ถึง19นะคะพฤศจิกายนเป็นอย่างไร การงานนะคะ การเงิน สุขภาพ ความรัก การงานเนี่ยคุณเองอาจจะมีงานเข้ามานะคะซึ่งงานนี้จะเต็มไปด้วยการความยุติธรรมงานเอกสารสัญญานะคะงานที่ต้องใช้คำพูดงานที่จะต้องสังเกตนะคะอาจจะเป็นงานที่เกี่ยวกับเขียนนะคะเขียนหนังสือหรือเอกสารนะคะแอดมินนะคะกฎหมายต่างๆหรือใครกำลังสอบนะคะสอบเข้าข้าราชการสอบอะไรก็ตามเนี่ยมีโอกาสที่จะได้นะคะมีโอกาสที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยการเงินนะคะค่อนข้างที่จะเหนื่อยจิตเหนื่อยใจยุ่งยากนะคะเงินค่อนข้างที่จะฝืดเคืองนิดนึงนะคะมีอุปสรรคนะคะแต่ก็ถือว่ายังพอไปได้อยู่ สุขภาพนะคะช่วงนี้คุณดูใจร้อนเนาะ เขาบอกว่ามันเหมือนมีความร้อนอยู่ในร่างกายอาจจะเป็นร้อนในหรืออาจจะมีการเจ็บป่วยนะคะจากภายในอ่ะเหมือนข้างในคุณมันร้อนนะคะอาจจะมีอะไรที่ผิดปกติอ่ะหายใจเหนื่อยโรคหัวใจโรคหอบนะคะลองดูนะคะ ในเรื่องของความรักเนี่ยคนโสดบอกเลยว่าคุณก็ยังโสดอยู่คุณเป็นคนที่เปิดใจยากอะ่ะแล้วก็รักสันโดษบางทีชอบทำบุญชอบศึกษาธรรมะชอบอยู่กับตัวเองอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยหาคนเข้ามาเข้าใจหรือมาดูใจยากหน่อยส่วนคนมีคู่นะคะช่วงนี้คุณจะโลกส่วนตัวสูงมากนะคะแล้วก็อยู่กับตัวเองคุณกำลังมีเป้าหมายในชีวิตเช่นการสอบอะไรสักอย่างหนึ่งหรืออยากต้องการที่จะประสบความสำเร็จทำให้คุณอาจจะขาดความใส่ใจในเรื่องของความรักนะคะความรักค่อนข้างที่จะตึงเครียดนะคะอาจจะมีโลกส่วนตัวสูงยังไงหาเวลานะคะมาคุยกันบ้างเพื่อทำให้ความรักมันดีขึ้นนะคะ สิ่งที่ควรเสริมเนี่ยช่วงนี้นะคะทำบุญถวายสังฆทานนะคะไหว้พระด้วยดอกดาวเรืองนะคะหรือดอกไม้สีเหลืองก็ได้นะคะ เพื่อที่จะทำให้ชีวิตเนี่ยมันติดขัดน้อยลงเติมน้ำมันตะเกียงด้วยนะคะ ทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาเนาะเดี๋ยวเรามาดูคนเกิดวันพฤหัสนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้วันที่7ถึงวันที่19นะคะพฤศจิกายนเป็นอย่างไร การงานค่ะ การเงิน สุขภาพ และความรัก การงานเนี่ยจะมีงานเข้ามาอย่างกระทันหันนะคะ งานด่วนงานเร่งงานไม่เคยคาดคิดมีงานแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เลย แต่มันก็จะมีปัญหาตามเข้ามาด้วย ปัญหานี้ก็จะเป็นปัญหาที่ช็อกเหมือนกัน เหนื่อยจิตเหนื่อยใจนะคะ ระวังการทำงานผิดพลาด ระวังอุบัติเหตุจากการทำงานนะคะ ส่วนในเรื่องการเงินค่าใช้จ่ายเยอะเนาะ อุปสรรคเยอะ คุณวุ่นวายเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายของคนอื่นด้วยอ่ะ คุณไม่ได้จ่ายของคุณอย่างเดียว คุณจ่ายคนอื่นด้วย หรือคนอื่นมาทำให้ชีวิตคุณวุ่นวายในเรื่องของการเงินนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพ คุณงานเยอะอะ แล้วก็งานด่วนงานเร่งบ่อยๆเนาะ ทำให้อาจจะพักผ่อนไม่เพียงพอ อาการปวดเมื่อยกำเริบนะคะ อาการเหมือนเหนื่อยอะ เหมือนล้านะคะ หรืออาจจะน็อกได้ เป็นลมได้ หน้ามืด เวียนหัวนะคะ วูบได้ ระมัดระวังนิดนึง ในเรื่องของความรักเนี่ย คนโสดคุณอาจจะพบรักจากงานสังสรรค์ พบรักจากคนเป็นเพื่อน เพื่อนแนะนำให้พบรัก ไปงานรื่นเริงก็อาจจะมีความสุขสนุกสนานได้มิตรภาพใหม่ๆนะคะ ส่วนคนมีคู่ช่วงนี้เป็นช่วงแห่งความรักความสัมพันธ์ที่ดี คุณอาจจะมีเกณฑ์ของความแบบปรับความเข้าใจกันมากขึ้น มีเกณฑ์ไปเที่ยวกันด้วยกันมากขึ้น มีเกณฑ์สนุกสนานนะคะ หรืออยู่ในกลุ่มก๊วนเดียวกัน คุณอาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนก็ได้ ความรักค่อนข้างที่จะแฮปปี้ดีนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้ ระวังอุบัติเหตุนะคะหน่อย โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องไฟเนาะ เคล็ดลับเสริมดวงนะคะ ช่วงนี้พยายามหลีกเลี่ยงการไปไหนที่แบบตอนกลางคืนเนาะ หรืออาจจะต้องแบบหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ ไม่งั้นอาจจะวูบเนาะ หน้ามืดได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นทำบุญเกี่ยวกับ อุปกรณ์การแพทย์นะคะ ยารักษาโรคเพื่อเป็นการเสริมไว้หน่อยนะคะ อาหารการกินก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ จะดื่มจะกินอะไรเช็คก่อนนะคะ หรือตัวคุณเองเนี่ยแหละนะคะ ช่วงนี้ต้องดูแลตัวเองให้มากเป็นพิเศษนะคะ ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติม ทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า บ๊ายบายค่ะ